นิสัยของคนที่จะลำบากในอนาคต ถ้าไม่ปรับตัวอยู่ยากแน่ 1. คิดแต่จะใช้เงิน คนแบบนี้คิดแค่จะหาเงินใช้เพียงอย่างเดียว มีแต่จะเอากับเอากับคนอื่นเท่านั้น ไม่คิดจะให้หรือแบ่งปันใครเลย วิ่งเข้าหาคนที่ให้ผลประโยชน์กับตัวเองได้เท่านั้น เห็นแก่ตัว เพราะจะหาแค่เงินมาปรนเปรอซื้อความสุขให้ตัวเองไปวันๆเท่านั้น 2. ใจใหญ่เจ้าบุญทุ่ม มีเงินเพียงไม่กี่บาท แต่ก็คิดว่าตัวเองรวยมหาศาล ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย เจอเพื่อนกี่ทีก็เลี้ยงเขาเลี้ยงเขาเลี้ยงเขา แต่พอเลี้ยงเพื่อนเสร็จกลับมาบ้าน ตัวเองกลับกลายเป็นทุกข์ไม่มีความสุขเอาซะเลย เผลอๆตัวเองต้องกินมาม่า กินข้าวกับพริกด้วยซ้ำ 3. ไม่รู้จักเก็บเงิน คนแบบนี้หาเงินมาได้เท่าไหร่ก็ใช้ไปหมดเท่านั้น ไม่รู้จักวางแผนการเงิน ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ซื้อของสนองความต้องการของตัวเองมากเกินไป เพื่ออวด เพื่อเข้าสังคม ซื้อสังคมให้กับตัวเอง คนแบบนี้อนาคตมีแต่ล่มจมนะคะ 4. หวังพึ่งดวง คนแบบนี้ชอบคาดหวังกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึง โดยที่จะไม่ลงมือทำอะไรเลย ชอบไปดูดวงว่าตัวเองจะรวยเมื่อไหร่ ได้สิ่งที่ต้องการเมื่อไหร่ แต่ไม่เคยลงมือทำสักอย่าง หวังลมๆแล้งๆว่าตัวเองจะรวย แต่กลับขี้เกียจ พอหมอดูบอกให้ทำอะไรก็ทำตามเขาซะหมด แต่ไม่ยอมลงมือทำธุรกิจจริงๆ ก็เลยล้มเหลว เสียทั้งเงิน เสียทั้งเวลานะคะ 5. ลงทุนแบบไม่มีความรู้ คนแบบนี้พอมีเงินหน่อย คิดจะเริ่มต่อยอดธุรกิจ แต่ตัวเองกลับขี้เกียจ ไม่อยากแสวงหาความรู้ มักง่าย คิดว่าเงินก้อนนี้จะทำให้ตัวเองเติบโตร่ำรวยมหาศาล ชอบหลงเชื่อคนอื่น ทำให้ตัวเองเสียเงินไปง่ายๆ ด้วยความโลภและโง่ของตัวเอง 6. ใช้เงินซื้อความรัก ด้วยความอยากให้คนรักยอมรับในตัวเอง แสดงความร่ำรวยให้เขาเห็น พาเขาไปกินอาหารดีๆ ซื้อของแบรนด์เนม ซื้อของขวัญให้ เอาใจคนรักจนเป็นนิสัย เงินที่หามาได้ทั้งหมด ก็เอาไปปรนเปรอเขาจนหมด สุดท้ายทำให้ตัวเองเสียสภาพคล่องทางการเงิน พอไม่มีเงิน แฟนก็ทิ้ง คนแบบนี้หาคนจริงใจด้วยยาก เพราะใช้เงินซื้อทุกอย่าง 7. คิดการใหญ่แต่ทำไม่ได้ หลายๆ คนชอบเพ้อฝัน อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง แต่ไม่กล้าลงทุนลงแรงอะไรเลย ทำให้ความคิดที่เขามีมันกลับกลายเป็นสิ่งที่ดูเพ้อเจ้อ คิดแต่ไม่ทำสักที มันต่างจากคนรวยนะคะ เพราะคนรวยเขาจะคิดแล้วลงมือทำทันที 8. ทำงานอย่างเดียวไม่หาช่องทางอื่นเพิ่ม คนเหล่านี้คิดว่ารายได้ทางเดียวจะเพียงพอสำหรับค่าใช้จ่ายที่เขาต้องใช้ แต่อย่าลืมนะคะว่า ค่าใช้จ่ายในทุกๆวันนี้มันเยอะมาก ความแน่นอนคือความไม่แน่นอน วันนี้เราอาจจะทำงานได้ แต่พรุ่งนี้ถ้าเราโดนไล่ออกล่ะ เราจะทำยังไง ถ้าเรามัวแต่ขี้เกียจไม่หางานอื่นเพิ่มเติม มีรายได้ทางเดียว อนาคตลำบากแน่ค่ะ